สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ ขณะนี้เราอยู่ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม กับช่วงบ่ายๆแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็นำบรรยากาศต่างๆนะท่านผู้ชมมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขนะท่านผู้ชมที่แอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชม เมื่อสักครู่นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมนะ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมนะเราเก็บบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวเลข กับธูปของเรานะท่านผู้ชมเนาะเราเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ แต่แอดมินจะพาไปดูปลานะท่านผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปดู ตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ น้ำเยอะจังเลยท่านผู้ชม มีปลาไหมเนาะเดี๋ยวนะ นั่นไงท่านผู้ชมปลา ต้นไม้ล้มนะท่านผู้ชมสงสัยจะเป็นลมพัดลมนะท่านผู้ชม นี่คือเวิ้งน้ำนะท่านผู้ชมเนาะที่อยู่ภายในปราสาทภูมิโปนนั่นเองนะท่านผู้ชม น้ำก็เยอะนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวไปดูเลขธูปกันดีกว่านะท่านผู้ชมแอดมินจุดธูปไว้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าเลขธูปจะเป็นเลขธูปตัวไหนนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือบริเวณภายในปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม ตรงนั้นเป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชมที่เรามองเห็นสีชมพูเนาะเป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชม สำหรับตรงนั้นก็จะเป็นสวนบัวนะท่านผู้ชม ต้นดอกลำเจียกนะครับฝั่งโน้นเนาะที่ปรากฏเห็นอยู่ด้านโน้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ กับแม่ตะเคียนทองที่เราจุดธูปไว้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าตัวเลขในงวดนี้จะเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะงวดที่แล้วให้เข้านะท่านผู้ชม กับแม่ตะเคียนทองที่นี่เนาะ แต่ว่าแอดมินถ่ายทำให้ทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะอยากให้ ท่านผู้ชม กดติดตามไว้ทั้งสองช่องนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า จะได้เห็นตัวเลขทั้งสองช่องนะท่านผู้ชม ว่าจะเป็นทางช่องคนส่องเลขหรือจะเป็นทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ อยากให้ท่านผู้ชมนั้นกดติดตามไว้ทั้งสองช่องและดูทั้งสองช่องนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับสำหรับเลขธูปนะท่านผู้ชมเนาะ เลขธูปออกมาครบแล้วนะท่านผู้ชม105หรือจะเป็น705ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ1001 0550 1551นะท่านผู้ชมนะหรือจะเป็น705 7007 0550หรือจะเป็น7557ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม105หรือจะเป็น705ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ1001 0550 1551นะท่านผู้ชมเนาะหรือจะเป็น7007 0550 7557นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับฝากกดติดตามไว้ทั้งสองช่องนะท่านผู้ชมเนาะ ทั้งช่องคนส่องเลขรวมทั้งช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงซึ่งเป็นของแอดมินทั้งคู่นะท่านผู้ชม ทั้งสองช่องของเราเลยนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้แอดมินก็นำน้ำแดงมาถวายแม่ตะเคียนทองนะ นี่นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ